แต้มแรกครับผม ปลาค้าวไซส์เล็กครับ ไม้เดียวนะครับ ไม้แรกเลยนะครับ เต็มปากครับผม กระดี่ 10 กรัมครับ ครับผม สำหรับหมายนี้นะครับ ก็ได้วัดไปทีนึงครับ น่าจะเป็นปลาเล็กนะฮะ แต่ไม่มีคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพราะว่าแบตผมจะหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันเท่านี้นะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ